ครับ ก็แก้มือครับตัวเนี้ย อ่าคาดว่าน่าจะเป็นปลาครับ อ่าอัดโดย พี่ตานะฮะ รอก จีแม็กจูเนียครับ คันเป็นลูมิด ช้าเดี๋ยวมันก็หมดแรงเอง เอาเสียมครับ
เริ่ม เริ่มเข้าฝากแล้ว
สองตัวได้ตัวเดียวบอกเริ่มเข้าฝั่ง
ไม่ใช่ ไอ้ตัวเมื่อกี้ดึงขึ้นเลยก็ได้ นะ ให้มันไปตามตัวนี้มาไง
จบเกมครับ